เงินหมื่นหนึ่งสำหรับบางคนคือค่าเที่ยว แต่สำหรับคนที่กล้าเล่นเกมชีวิต มันคือจุดเริ่มต้นของล้านแรก อยู่ที่ว่าคุณกล้าใช้มันเดินหมากหรือเปล่า หนึ่งหมื่น บาท มันไม่ได้มาก แต่ถ้าคุณยังมองแค่มูลค่า คุณจะไม่เห็นโอกาส บางคนเอาไปใช้หมดในคืนเดียว บางคนทิ้งมันไว้ในบัญชีเหมือนก้อนหิน แต่บางคนใช้มันเป็นตั๋วขึ้นรถไฟ ที่พาเขาไปไกลกว่าจุดที่เคยนั่งมองชีวิตคนอื่นผ่านหน้าฟีด คนรวยไม่เคยถามว่ามีเท่าไหร่ แต่เขาถามว่า เงินก้อนนี้มันจะเปลี่ยนอะไรได้ภายใน สามสิบ วัน หนึ่งหมื่นของคุณไม่ต้องเปลี่ยนโลก แต่มันควรเปลี่ยนตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ จากคนที่แค่รอเงินเดือน กลายเป็นคนที่มีระบบ กลายเป็นคนที่เริ่มต้นได้ กลายเป็นคนที่ไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับความพอดีแบบเดิมๆ อย่าเข้าใจผิดว่าต้องมีแสนถึงจะเริ่ม อย่าหลงคำว่าต้องพร้อมก่อนถึงจะลุย พร้อมจริงไม่มีวันมา มีแต่วันหนึ่งที่คุณตื่นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า พอแล้วกับชีวิตแบบเดิม กูจะเปลี่ยนมันจากเงินหมื่นก้อนนี้ให้ได้ วันนี้ไม่ใช่เรื่องของทุน ไม่ใช่เรื่องของเส้น ไม่ใช่เรื่องของสายป่าน มันคือเรื่องของกลยุทธ์ คุณคิดยังไงกับเงิน คุณวางแผนยังไงกับมัน คุณเอามันไปใช้ทำอะไรที่ไม่ใช่แค่ใช้ให้หมด แต่ใช้ให้มันโตแบบกลับมาได้ อี พี นี้ไม่ใช่คลิปสร้างแรงบันดาลใจ แต่มันคือแผนที่ แผนที่ที่คนมีเงินหมื่นใช้ได้ เพื่อเริ่มสร้างระบบหาเงินล้านให้ตัวเอง ผมไม่ขายฝัน แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า ผมเดินยังไงจากหมื่นเดียว ให้กลายเป็นล้านแรกโดยไม่ต้องยืมมือใคร และนี่คือห้ากลยุทธ์ที่ผมใช้จริง มันไม่ใช่สูตรรวยไว มันไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือทางเดินที่แม่นยำสำหรับคนที่กล้าใช้เงินให้ถูกจังหวะ คุณพร้อมไหม ถ้าพร้อมเรามาเริ่มหมากเกมนี้ไปด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง คือการเอาเงินหนึ่งหมื่นไปซื้อทักษะ ที่คืนทุนได้ภายใน สามสิบ วัน เงินหมื่นหนึ่ง ถ้าคุณเอาไปฝากธนาคาร อีก สามสิบ วันได้ดอกเบี้ยไม่ถึง ยี่สิบ บาท ถ้าคุณเอาไปซื้อเสื้อผ้า อีก สามสิบ วันเสื้อยังอยู่แต่เงินไม่เหลือ ถ้าคุณเอาไปเที่ยว อีก สามสิบ วันคุณมีแค่รูป ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่ถ้าคุณเอาเงินหมื่น ไปซื้อทักษะที่ใช้หาเงินได้ มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่อยู่กับคุณตลอดชีวิต และถ้าคุณใช้มันให้ถูก มันไม่ใช่แค่คืนทุนใน สามสิบ วัน แต่มันจะกลายเป็นขุมพลังที่หาเงินให้คุณได้ซ้ำไปอีก สิบ ปี คุณฟังให้ดีๆ ทักษะไม่ใช่ความรู้ ทักษะคือสิ่งที่คนยอมจ่ายให้คุณทำแทน วันนี้คุณอาจจะไม่มีทุน ไม่มีแบรนด์ ไม่มีสินค้า แต่ถ้าคุณมีทักษะที่ตลาดต้องการ คุณขายได้เลย คุณรับงานได้เลย คุณใช้มันสร้างของเองได้เลย คุณเริ่มได้เลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น แล้วทักษะที่ควรซื้อด้วยเงินหมื่นแรกคืออะไร คือทักษะที่ขายได้เลยไม่ต้องรอ ทักษะที่คนออนไลน์ต้องการ ทักษะที่มีตลาดอยู่แล้ว ทักษะที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเพิ่ม ทักษะที่พอคุณทำเป็น คุณใช้มันได้ทุกวันทุกโพสต์ทุกแคมเปญทุกไอเดีย เช่นเขียนโพสต์ขายแบบกระแทกใจ ทำแคนวาให้ดูมืออาชีพ ตัดคลิปแบบเข้าใจจังหวะการตลาด สร้างเพจสร้าง storytelling ที่ดึงคนอยู่ ปิดการขายใน ดี เอ็ม แบบไม่ใช้ความรู้สึกแต่ใช้ระบบ มันไม่ได้ต้องเรียนมากมาย แต่มันต้องเรียนให้ตรงจุด เพราะถ้าคุณยังไม่มีรายได้ คุณไม่ควรเรียนอะไรวนไปเรื่อย แต่คุณต้องซื้อทักษะที่ใช้หาเงินได้ทันที คุณไม่ต้องเรียนยาว ไม่จำเป็นต้องเรียนจบครบคอร์ส แค่เรียนแล้วลงมือเลย ถ้าคุณจ่ายเงินหมื่นไปกับคอร์ส แต่ยังไม่กล้าขยับยังไม่เริ่มยังรอคนมาช่วย มันไม่ต่างอะไรกับการจ่ายเพื่อซื้อความรู้สึกดี แต่ไม่ได้ซื้อผลลัพธ์จริง ให้คุณจำไว้ว่า ทักษะที่ไม่ใช้คือทักษะที่ไม่มีค่า แต่ทักษะที่ใช้ถูกจังหวะคืออาวุธที่พาคุณเปลี่ยนสถานะชีวิตได้ เงินหมื่นหนึ่งไม่ต้องคืนทุนเป็นล้าน แค่ขอให้มันคืนกลับมา หนึ่งหมื่น บาทภายใน สามสิบ วัน คุณก็จะรู้ว่านี่แหละคือจุดเริ่มของรายได้จริง ผมเคยลงคอร์สเขียนโพสต์เจ็ดวัน สามพันเก้าร้อย บาท ไม่ได้หวังว่าจบแล้วจะมีใครมาเปย์ แต่ผมใช้ทุกบรรทัดไปเปลี่ยนโพสต์ที่ขายไม่ได้ให้ขายได้ โพสต์เดียวยอดเข้าคืนทุนเลย แล้วผมก็เอาทักษะนั้น ไปเขียนขายสินค้าตัวเอง ไปช่วยคนอื่นเขียนขาย ไปสอนคนที่ไม่มีเวลาเขียน กลายเป็นรายได้เสริม สุดท้ายมันกลายเป็นรายได้หลัก เพราะผมไม่ซื้อเพื่อรู้ ผมซื้อเพื่อใช้ และคุณต้องคิดแบบนั้น ทุกครั้งที่จะเอาเงินไปลงกับความรู้ ถามตัวเองว่า ความรู้นี้ใช้ได้ภายในสามวันไหม ใช้แล้วได้เงินกลับมาภายในสามสิบวันไหม ถ้าคำตอบคือได้ ซื้อเลยไม่ต้องลังเล แต่ถ้าเรียนแล้วจะเอาไปใช้วันหนึ่ง ผมบอกตรงๆอย่าเพิ่งซื้อ เพราะคุณยังไม่พร้อมใช้ และคุณกำลังเอาเงินไปจ่ายเพื่อรู้สึกว่าได้เริ่ม แต่ยังไม่ได้เริ่มจริงๆ หนึ่งหมื่นที่ใช้กับทักษะ ถ้าเลือกแม่น ถ้าใช้ทันที ถ้าไม่รอให้เก่งก่อน มันจะพาคุณเดินเกม พาคุณสร้างสินค้าจากศูนย์ พาคุณเปิดเพจให้คนเชื่อ พาคุณเขียนคอนเทนต์ให้มีคนติดตาม พาคุณทำคลิปให้มีคนซื้อ พาคุณเปลี่ยนโพสต์ธรรมดาให้มีรายได้ และพอคุณมีรายได้ คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีสิทธิ์ต่อยอด คุณมีอิสระมากกว่าคนที่ยังรอเงินเดือน มากกว่าคนที่ยังรอใครมาสอน มากกว่าคนที่ยังรอจังหวะ เพราะคุณมีทักษะที่ทำเงินได้อยู่ในมือ ไม่ต้องมีใครมาจ้าง คุณก็สร้างเกมของตัวเองได้เลย เงินหมื่นที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เงินที่เก็บไว้ แต่คือเงินที่คุณกล้าเอาไปแลกกับอาวุธชีวิต ที่ทำให้คุณไม่ต้องรอใครอีกเลย ถ้าคุณมีหมื่นเดียว และยังไม่รู้จะใช้ยังไง ผมบอกเลย ซื้อทักษะแล้วใช้มันให้เปลี่ยนอะไรได้ภายในเดือนนี้เลย เพราะถ้าทำได้ คุณจะไม่เหลือแค่หมื่น คุณจะเริ่มเข้าใกล้คำว่าล้านโดยที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจอีกต่อไป ข้อที่สอง คือการทดสอบตลาดด้วยสินค้าหรือบริการที่ตัวคุณเองลงมือทำได้ ถ้าคุณอยากเริ่ม แต่ถ้าคุณรอ รอทุนรอทีมรอเพื่อน รอให้ไอเดีย รอให้แน่ใจก่อน รอให้มีของครบ รอชื่อแบรนด์ รอโลโก้ รอเว็บไซต์ รอความมั่นใจ สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่ม คุณฟังให้ชัดๆ ตลาดไม่รอใคร ตลาดตอบกลับเฉพาะคนที่กล้าปล่อยของออกมาก่อนเท่านั้น คุณไม่ต้องทำให้ใหญ่ คุณไม่ต้องทำให้หรู คุณไม่ต้องรอใครมาช่วย แค่เอาสิ่งที่คุณเองทำได้ตอนนี้ หยิบมันขึ้นมาแล้วปล่อยลงตลาด ดูมันจริงๆว่าคนสนใจไหม คนถามไหม คนซื้อไหม คุณมีไอเดีย เยี่ยม แต่ไอเดียไม่สร้างเงิน สิ่งที่สร้างเงินคือการเอาไอเดียนั้นโยนลงสนามแล้วดูผลลัพธ์จริงๆ วันนี้คุณอาจเขียนโพสต์เอง ทำกราฟิกเอง แพ็คของเอง ตอบแชทเอง ซึ่งมันไม่เป็นอะไรเลย เพราะนี่คือช่วงทดสอบไม่ใช่ช่วง perfect เงิน หนึ่งหมื่น บาทที่คุณมี ไม่ต้องเอาไปสร้างภาพ ไม่ต้องเอาไปจ้างโปร ไม่ต้องเอาไปเปิดหน้าร้าน ใช้มันเท่าที่จำเป็น ให้คุณได้โยนสินค้าหรือบริการ ลงไปในตลาดให้เร็วที่สุด แล้วก็รอดู ดูด้วยตา ฟังด้วยใจ ไม่ต้องหวังยอดถล่ม ไม่ต้องหวังขายหมดในวันเดียว แต่ขอดูแค่ว่าตลาดมันขยับไหม ไม่มี feedback เท่ากับของยังไม่โดน มีคนดูแต่ไม่ซื้อเท่ากับข้อความไม่ชัด มีคนทักแต่ไม่ปิดเท่ากับขาดจังหวะปิดการขาย มีคนซื้อเท่ากับเอาตรงนั้นขยายต่อ ทุกอย่างวัดได้หมดถ้าคุณกล้าโยนของจริงออกไป แต่ไม่มีอะไรวัดได้เลยถ้าคุณมัวแต่เตรียม คุณไม่จำเป็นต้องทำของให้ดีที่สุดในโลก คุณแค่ต้องทำของให้ดีพอจะโดนใจคนแรกๆ แล้วฟังให้ดี ตลาดจะเป็นคนบอกคุณเองว่า ของคุณควรไปต่อหรือควรเปลี่ยน คุณไม่ต้องเดา ไม่ต้องถามเพื่อน ไม่ต้องส่งแบบสอบถาม ไม่ต้องดูคลิปสอน ยี่สิบ คลิปก่อนเริ่ม เริ่มเลย โพสต์ขายเลย แม้คุณยังไม่มีชื่อแบรนด์ แม้คุณยังไม่มีโลโก้ แม้คุณยังไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเกมนี้มันไม่ให้รางวัลกับคนที่เตรียมตัวสวย แต่มันให้รางวัลกับคนที่กล้าปล่อยของแบบไม่หลบสายตาใคร สินค้าไม่ต้องครบ บริการไม่ต้องหรู แค่คุณทำได้เอง และทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณมี มันก็พอจะให้ตลาดบอกความจริงคุณกลับมาแล้ว หลายคนพลาดเพราะเขาเริ่มจากสิ่งที่อยากขาย แต่เขาไม่เคยถามเลยว่าตลาดอยากซื้อไหม คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุนมากมาย แค่ใช้สิ่งที่คุณทำได้ แล้วลงมือให้ไว เอาเงินหมื่นนั่นลงไปกับการสร้างสนามทดสอบ ไม่ใช่สร้างความฝันให้สวย คุณเขียนคอนเทนต์ได้ไหม ลองเปิดรับงาน คุณทำกราฟิกได้ไหม ลองออกแบบขายเลย คุณสอนอะไรได้ไหม ลองทำคลิปสั้นให้คนเห็นความรู้ของคุณ ถ้าคุณถนัดพูด ลองไลฟ์ดูสักครั้ง ถ้าคุณยังไม่ลงสนาม อย่าหวังจะรู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง ทุกสิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวเอง มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพราะคุณควบคุมมันได้ คุณแก้ได้ คุณพลิกได้ คุณไม่ต้องรอใคร และถ้ามันเริ่มขายได้ นั่นแหละคือทุนก้อนใหม่ที่พาคุณต่อยอดได้ทันที อย่าหลงคิดว่าธุรกิจต้องใหญ่ถึงจะขายได้ ธุรกิจจริงๆมันเริ่มจากการทำเล็กๆให้ชัดจนมันกลายเป็นของที่ตลาดต้องการ เพราะสุดท้าย ของที่ขายได้ไม่ใช่ของที่ดูดี แต่คือของที่ตลาดรู้สึกว่ามันช่วยเขาได้จริง แล้วคุณจะรู้ว่า หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้ามันถูกใช้เพื่อเริ่มปล่อยของจริงๆ อย่ารอให้มันชัวร์ เพราะมันไม่มีวันชัวร์ถ้าคุณยังไม่กล้าโยนของลงสนาม ตลาดไม่ได้ต้องการคนสมบูรณ์แบบ ตลาดต้องการของจริงที่เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่วันนี้ ข้อที่สาม คือการสร้างของที่ทำครั้งเดียวแล้วขายได้หลายรอบ คุณอยากมีรายได้แบบไม่ต้องวิ่งทุกวันไหม คุณอยากขายของโดยไม่ต้องไลฟ์สดทุกคืนไหม คุณอยากได้เงินตอนคุณหลับไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ผมบอกเลย คุณต้องเริ่มสร้างของที่ทำครั้งเดียวแล้วขายได้ซ้ำ ของแบบนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ต้องเป็นคนดัง ไม่ใช่ต้องมีแบรนด์ใหญ่ แค่คุณเข้าใจแก่นของมัน แล้วเริ่มจากสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ของที่ขายได้หลายรอบคือของที่ไม่ผูกกับเวลา คุณไม่ต้องนั่งเฝ้า ไม่ต้องทำใหม่ทุกครั้งที่มีลูกค้า คุณทำมันครั้งเดียว แล้วปล่อยให้มันทำงานแทนคุณไปเรื่อยๆ คุณฟังให้ชัดๆนะ คนรวยไม่ได้หาเงินเก่ง แต่เขาสร้างระบบให้เงินไหลเข้ามาโดยไม่ต้องใช้แรงซ้ำ ของแบบนี้บางคนเรียกว่าสินค้าดิจิทัล บางคนเรียกว่า Passive Income บางคนเรียกว่า Asset แต่ผมจะบอกตรงๆเลยว่า มันคือสิ่งที่คุณเคยรู้เคยทำเคยแก้ปัญหาได้ แล้วกลั่นมันออกมาเป็นของที่ขายได้ คุณเคยผ่านอะไรมา คุณเคยแก้ปัญหาอะไรสำเร็จ คุณเคยมีขั้นตอนอะไรที่มัน work กับคุณจริงๆ คุณสามารถเปลี่ยนมันเป็นคู่มือ คอร์สออนไลน์ เทมเพลต หรืออีบุ๊ก หรือแพ็คคอนเทนต์ หรือชุดโพสต์ไฟล์เสียง หรือโปรแกรมเสริม หรือแม้แต่เวิร์กช็อปสั้นๆ ที่อัดไว้แล้วขายได้ซ้ำ คุณไม่ต้องสอนระดับโลก ไม่ต้องเก่งที่สุด คุณแค่ต้องเคยผ่านมันจริง และรู้ว่าคนอื่นยังติดอยู่ตรงนั้น นั่นแหละคือของที่ขายได้ หลายคนคิดว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ถึงจะกล้าทำของพวกนี้ แต่ผมจะบอกให้ คุณไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แค่รู้มากกว่าคนที่ยังเริ่มไม่ถูก ก็มีค่ามากพอจะขายได้แล้ว ผมเคยทำแค่ไฟล์เทมเพลตโพสต์ คนซื้อเพราะเขาไม่มีเวลา เพราะเขาไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมทำไว้ชุดเดียว แต่ขายได้ทุกเดือน มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของการแปลงความรู้ให้เป็นทรัพย์สิน ของพวกนี้ถ้าคุณทำดี คุณจะขายได้ปีหน้า คุณจะอัปเดตได้ คุณจะปรับให้เฉพาะกลุ่มได้ และที่สำคัญคุณไม่ต้องเหนื่อยซ้ำ เหนื่อยครั้งเดียว แต่มันทำเงินให้คุณได้ตลอด คุณลองคิดดู คุณทำคอนเทนต์หนึ่งชุด ใช้เวลาสร้าง ห้า วัน ขายได้ ห้าร้อย บาทต่อคน ขายได้ สามสิบ คนเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนั้นคุณไม่ต้องทำอะไร แค่โปรโมท แค่ตอบแชท แค่อัพระบบ แล้วคุณมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่น สร้างตัวต่อไป หรือใช้ชีวิตจริงๆที่คุณต้องการ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่า ใช้แรงสร้างรากแล้วปล่อยให้มันเติบโตแทนคุณ คนส่วนใหญ่เหนื่อยเพราะเขาทำของที่ต้องทำซ้ำทุกครั้งที่มีลูกค้า รับงานใหม่เท่ากับเริ่มใหม่ เปิดบริการใหม่เท่ากับนั่งรอ ปิดการขายได้เท่ากับต้องทำงานอีก แบบนี้ไม่มีทางโต คุณต้องหยุดคิดแบบนี้ เพราะวันหนึ่งคุณจะเหนื่อย และรายได้จะหยุดไปพร้อมกัน ของที่ขายได้หลายรอบ มันคือทางเดียวที่จะพาคุณรอดในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าคุณมีเงินแค่หมื่นเดียว คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินไปแลกแค่ยอดครั้งเดียว คุณต้องเอาเงินก้อนนั้น ไปใช้กับการสร้างระบบที่ขายได้ซ้ำ ของที่คุณทำครั้งเดียว แต่ขายได้เดือนนี้ เดือนหน้าหรือปีหน้า มันจะกลายเป็นแหล่งเงินที่คุณไม่ต้องตามหาใหม่ตลอดเวลา และพอคุณมีของแบบนี้ สามถึงห้า ชิ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า เกมนี้ไม่ใช่เกมของคนที่วิ่งเร็ว แต่คือเกมของคนที่กล้าออกแบบของให้ทำงานแทนตัวเอง ให้คุณจำเอาไว้ดีๆ อย่าใช้เวลาแลกเงินตลอดชีวิต ให้ใช้เวลาแลกกับสิ่งที่หาเงินให้คุณซ้ำได้ แม้คุณจะไม่อยู่หน้าจอ วันนี้คุณมีอะไรในหัวที่คนอื่นยังไม่รู้ วันนี้คุณทำอะไรได้ดีกว่าคนทั่วไปเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่ง อย่าปล่อยให้มันจบอยู่ในความคิด เปลี่ยนมันให้เป็นของ แล้วให้ของชิ้นนั้นทำเงินให้คุณไปตลอด ข้อที่สี่ คือการใช้เงินซื้อเครื่องมือไม่ใช่ของเล่นไร้สาระ เงินหมื่นบาทในมือคุณ สามารถพาคุณโตขึ้นหรือดึงคุณกลับไปจุดเดิม ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอามันไปใช้กับอะไร บางคนใช้เงินกับของที่ทำให้รู้สึกดี บางคนใช้เงินกับของที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆ คุณฟังให้ชัดๆ ของเล่นทำให้คุณรู้สึกดีชั่วคราว แต่เครื่องมือทำให้คุณไปต่อได้ตลอดทาง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเงินหมื่นให้กลายเป็นล้าน คุณต้องเริ่มมองเงินให้ต่างจากคนทั่วไป อย่ามองแค่ว่ามันซื้ออะไรได้ แต่ต้องถามว่ามันช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นไหม เร็วขึ้นไหม ไกลขึ้นไหม เงินก้อนเล็กไม่ได้เอาไว้ซื้อความสุขชั่วคราว แต่เอาไว้ซื้อความได้เปรียบบางอย่างที่คนอื่นยังไม่มี คุณจะเห็นความต่างชัดมาก ระหว่างคนที่ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ กับคนที่ใช้เงินซื้อ Canva Pro เพื่อทำคอนเทนต์ให้ดูโปร ระหว่างคนที่ซื้อ iPhone รุ่นล่าสุด กับคนที่ซื้อไมค์ดีๆเอาไว้ทำคลิปขายของ ระหว่างคนที่ซื้อโต๊ะใหม่ กับคนที่ซื้อระบบเก็บข้อมูลลูกค้าให้รันอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่าความสุขไม่สำคัญ แต่ในช่วงเริ่มต้น คุณต้องเอาชนะระบบก่อนที่จะหาความสบาย เงินที่พาคุณออกจากความลำบาก ไม่ใช่เงินที่คุณเก็บ แต่คือเงินที่คุณกล้าใช้กับเครื่องมือที่ทำให้คุณโตเร็วกว่าเดิม เครื่องมือที่ดีเปลี่ยนเกมได้เลย คุณทำงานเร็วขึ้น คิดน้อยลง ประหยัดเวลามากขึ้น ทำซ้ำได้ ลดข้อผิดพลาด และที่สำคัญมันสร้างงานได้มากกว่าเดิมในเวลาเท่าเดิม เครื่องมือพวกนี้ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะ แต่ต้องเลือกให้แม่น คุณต้องรู้ว่าตอนนี้จุดอ่อนคุณคืออะไร แล้วหาวิธีซื้อทางลัดผ่านจุดอ่อนนั้น เขียนโพสต์ไม่ทัน ก็ซื้อเทมเพลต ทำภาพไม่เป็น ก็ซื้อ Canva หรือจ้างมืออาชีพ ลืมนัดลูกค้า ก็ลงระบบ ซี อาร์ เอ็ม ตอบแชทไม่ไหว ก็ติดตั้งบอท เก็บไฟล์ไม่เป็นระเบียบ ก็ใช้ Notion Trello หรือ ClickUp เครื่องมือเหล่านี้ไม่ใช่แค่ของเล่นของคนทำงาน แต่มันคือระบบซ้อนระบบ ที่ค่อยๆ พาคุณจากจุดที่คุณต้องทำเองทุกอย่าง ไปสู่จุดที่มันรันของมันเอง โดยคุณแค่คุมเกม ฟังให้ดีๆ อีกที เครื่องมือไม่ใช่แค่ของ แต่มันคือความเร็วที่คุณซื้อได้ทันที โดยไม่ต้องรอประสบการณ์ หลายคนไม่กล้าซื้อเพราะคิดว่า เดี๋ยวค่อยซื้อตอนขายได้มากๆก่อน แต่ผมจะบอกเลยว่า คุณไม่มีวันขายได้เยอะถ้ายังใช้วิธีเดิมทำแบบเดิมด้วยมือเปล่า ถ้าคุณยังนั่งตัดคลิปด้วยมือถือ โพสต์ด้วยมือ เก็บรายชื่อลูกค้าด้วยกระดาษ วางแผนการตลาดในหัว ไม่มีทางที่คุณจะขยาย ไม่มีทางที่คุณจะมีเวลาคิดภาพใหญ่ เพราะคุณใช้เวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับแค่เอาตัวรอดในวันต่อวัน แล้วแบบนี้คุณจะโตได้ยังไง เครื่องมือคือทางลัด ไม่ใช่ลัดเพื่อโกง แต่คือลัดเพื่อขยับได้เร็วกว่าคนที่ยังติดอยู่กับระบบมือเปล่า คุณจำไว้ให้ดีๆ คนที่หาเงินเก่งคือคนที่ใช้แรงได้ดี แต่คนที่โตเร็วคือคนที่ใช้เครื่องมือแทนแรงได้ไว คุณไม่ต้องมีเครื่องมือทุกอย่าง แค่เริ่มจาก หนึ่งถึงสอง อย่างที่เบาที่สุดแต่ช่วยคุณได้มากที่สุด เริ่มจากตรงนั้น แล้วใช้ผลลัพธ์จากเครื่องมือพวกนี้ ไปซื้อเครื่องมือตัวต่อไป แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจ ว่าสามารถโตได้โดยไม่ต้องทรมาน คุณจะไม่เหนื่อยกับสิ่งเดิมๆ คุณจะไม่ติดหล่มกับงานจุกจิก คุณจะมีเวลาเหลือไปคิดอนาคต และคุณจะเริ่มมีระบบที่หาเงินแทนคุณได้แม้คุณจะพัก นี่คือหัวใจของการโตอย่างมืออาชีพ คุณไม่ต้องรวยก่อนถึงจะใช้เครื่องมือ คุณแค่ต้องเลือกให้ถูก เงินที่ใช้ซื้อของเล่นจะหมดไปพร้อมอารมณ์ แต่เงินที่ใช้ซื้อเครื่องมือจะพาคุณรอดทุกครั้งที่ชีวิตเริ่มเหนื่อย อย่าให้ความสุขชั่วคราว มากลบภาพใหญ่ของชีวิตคุณ ซื้ออะไรได้คิดให้หนัก ของสิ้นเปลืองทำให้คุณดูดี แต่เครื่องมือทำให้คุณมีดีแบบที่ไม่ต้องพูดมาก ถ้าคุณกำลังเริ่มต้น อย่าถามว่าจะใช้เงินกับอะไรดี ให้ถามว่าฉันติดตรงไหน แล้วอะไรช่วยให้ฉันข้ามจุดนั้นได้เร็วที่สุด คำตอบนั้นแหละคือเครื่องมือที่คุณควรซื้อ ข้อที่ห้า คือการเก็บเงินจากรอบแรก เพื่อทำรอบที่สองให้ไม่เหมือนเดิม รอบแรกคุณอาจยังไม่รู้ คุณอาจแค่ลอง คุณอาจแค่ทดสอบ คุณอาจแค่ปล่อยของ ยอดขายอาจมา อาจยังไม่คุ้ม อาจไม่พีค แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่แค่เงิน มันคือข้อมูลดิบ คือสนามจริง คือของที่ไม่มีคอร์สไหนให้คุณได้ คุณเริ่มเข้าใจ ลูกค้าคนแรกเป็นใคร โพสต์แบบไหนคนสนใจ คำพูดแบบไหนทำให้คนเปิดใจ เวลาแบบไหนคนพร้อมซื้อ อะไรที่ work อะไรที่พัง และอะไรที่ควรเลิกทำ เงินจากรอบแรกไม่ควรเอาไปใช้จบ แต่ควรเอาไปเพิ่มคุณภาพของรอบต่อไป ให้เกมที่คุณกำลังเล่นมันแม่นขึ้น แหลมขึ้นเร็วขึ้น และเหนือกว่าคนอื่น คนที่ล้มเหลวซ้ำๆคือคนที่เล่นเกมเดิมแบบเดิม โพสต์แบบเดิม ข้อความเดิม แพ็กเกจเดิม ราคาชุดเดิม ความคิดเดิม แต่คนที่โตคือคนที่ใช้บทเรียนจากรอบแรกมาลงมือทำ ให้รอบสองแม่งเปลี่ยน คุณอาจเริ่มขายโพสต์ละ สองร้อยเก้าสิบเก้า คุณลองยิง ad ห้าร้อย บาท คุณทำคลิปเองจากมือถือ คุณตอบแชทมือเปล่า ยอดแรกเข้ามา อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งรีบฉลอง อย่าเพิ่งเอาไปซื้อของที่ไม่ได้ต่อยอดอะไร เพราะตอนนี้คุณมีสิ่งที่คนเพิ่งเริ่มไม่มี คุณมีหลักฐานว่ามันขายได้ คุณมีของที่เริ่มจะขยับ คุณต้องเอาเงินจากรอบนี้ มาลงให้รอบหน้าไม่ใช่แค่ขายได้ แต่ต้องขายให้ได้ดีกว่าเดิม ถ้าคุณยังตอบแชทเอง หาเครื่องมือ ถ้าคุณยังไม่มีระบบ จ่ายให้มัน ถ้าคุณยังออกแบบโพสต์เอง หาคนช่วยหรือซื้อ template ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวเลขชัดๆ เก็บข้อมูลวางเป้า ถ้าคุณยังยิง ad แบบเดา หา mentor หรือเรียนเพิ่มเฉพาะจุด รอบที่สองไม่ใช่แค่ขายอีก แต่มันคือการวางระบบให้ยอดขายมันพุ่งขึ้นด้วยแรงเท่าเดิมหรือแรงน้อยลงด้วยซ้ำ รอบที่สองไม่ใช่การเริ่มใหม่ แต่คือการอัประดับจากสิ่งที่มี ถ้าคุณยังใช้เงินแบบเดิม คิดแบบเดิม หวังเหมือนเดิม ไม่เรียนรู้อะไรจากรอบแรกเลย ผมเลยไว้เลยว่าคุณแค่หมุนลูป และที่แย่คือคุณจะหมดไฟเร็ว เพราะคุณรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็เท่าเดิม ฟังให้ดี เงินรอบแรกไม่ได้มีไว้ใช้ให้หมด แต่มันมีไว้ใช้ให้เกมต่อไปเปลี่ยนไปทั้งกระดาน คนที่เข้าใจกลไก จะไม่ใช้เงินแรกกับความรู้สึก แต่จะใช้มันกับความแม่น กับระบบ กับจังหวะ กับการปรับคำ กับการทดลองเพิ่ม กับการขยายของที่มัน work กับการตัดของที่ไม่ทำเงิน คุณไม่ต้องทำให้เยอะ แค่ทำให้แน่นขึ้น แค่ทำให้มั่นคงขึ้น แค่ทำให้ง่ายต่อการเติบโตในรอบหน้า เงินรอบแรกที่ดีไม่ใช่เงินที่คุณถือไว้ แต่คือเงินที่คุณใส่กลับเข้าไปในเกมด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป อย่ากลัวที่จะลงทุนกลับเข้าไปกับตัวเอง เพราะนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่หยุด เขาได้เงินรอบแรกเขาดีใจ เขาเหนื่อย เขาหยุด เขาชะล่าใจ แต่คุณไม่ใช่แบบนั้น แค่คุณต้องรู้ว่า เกมนี้ไม่ใช่แค่หาให้ได้ แต่ต้องหาทางให้โตได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิม แล้วสิ่งที่จะพาคุณไปจุดนั้นได้ คือการเอาเงินรอบแรกไปอัประดับระบบทั้งหมดในรอบที่สอง อย่าทำแค่ให้มันพอ อย่าหวังแค่รายได้ ให้คุณตั้งใจทำให้ทุกอย่างเป็นเครื่องจักรที่ขยับได้เอง โพสต์ที่เขียนดีคือนำไปใช้ซ้ำได้ ระบบตอบแชทเท่ากับปิดขายได้ไวขึ้น สินค้าที่ขายได้เท่ากับเอาไปสร้างแพ็กเกจใหญ่ ลูกค้าที่ซื้อแล้วเท่ากับส่งข้อเสนอใหม่ ยอดที่เข้าคือการวางแผนยิง ad ได้แม่นขึ้น feedback ที่ได้คือการปรับ content ให้ถึงใจยิ่งกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควรใช้เงินรอบแรกแลกกลับมา ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของกิน ไม่ใช่เสื้อใหม่ แต่คือการวางหมากใหม่ที่ฉลาดขึ้น เพราะสุดท้าย การมีเงินเยอะไม่ได้การันตีอะไร แต่การใช้เงินแบบที่เปลี่ยนรอบหน้าให้แม่นกว่าเดิม นั่นแหละคือกลยุทธ์ที่คนโตจริงเขาใช้ ถ้าคุณดูมาจนถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณไม่ใช่แค่เริ่ม แต่คุณต้องเริ่มอัประดับการคิดกับเงินของตัวเองด้วย เงินรอบแรกคือจุดเริ่ม เงินรอบสองคือจุดขยับ เงินรอบสามคือจุดขยาย และทั้งหมดนี้เริ่มจากคุณไม่ใช้เงินรอบแรกให้จบไปเปล่าๆ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า เงินหมื่นมันไม่ทำให้คุณรวย อย่าเข้าใจผิด อย่าหลงคิดว่าแค่คุณมีเงินก้อนเล็ก แล้วชีวิตจะเปลี่ยนทันที เงินหมื่นไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือตัวเร่ง และจะเร่งหรือไม่มันอยู่ที่วิธีใช้ คนที่ยังคิดแบบคนเดิม ถึงมีแสนก็พัง ถึงมีล้านก็หมด แต่คนที่คิดใหม่ วางใหม่ แค่หมื่นเดียวก็พาไปไกลกว่าคนที่นั่งรอเวลา เพราะเกมนี้ไม่ได้แข่งกันที่ใครมีทุนมาก แต่มันแข่งกันที่ใครกล้าใช้ทุนที่มีให้แม่นที่สุด เงินหมื่น มันไม่ใช่กุญแจสู่ความร่ำรวย แต่มันคือปากกา ที่คุณจะเขียนเส้นทางของตัวเองได้ครั้งแรก ว่าจะอยู่ที่เดิมต่อไป หรือจะเริ่มเดินในเกมที่ใหญ่ขึ้น บางคนใช้เงินหมื่นไปกับของที่แค่ปลอบใจ แต่บางคนใช้มันเขียนประโยคแรกของธุรกิจตัวเอง เขียนจังหวะแรกของอิสรภาพที่ไม่ต้องง้อเงินเดือน เขียนเส้นทางใหม่ที่เริ่มต้นจากแค่ไอเดียกับไฟในใจ คุณไม่ต้องพร้อม ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรอใคร แค่คุณมีวิธีคิดใหม่กับเงินก้อนนี้ มองมันแบบนักวางแผน ไม่ใช่นักเสพ ไม่ใช่นักรอ ไม่ใช่นักขอคำแนะนำจากคนที่ไม่เคยเริ่มจริง เพราะถ้าคุณยังเอาเงินหมื่นไปแลกกับสิ่งที่หายไปในหนึ่งวัน คุณก็แค่หมุนวนในลูปเดิม เหนื่อยเท่าเดิม ได้เงินเท่าเดิม แล้วก็มานั่งถามตัวเองว่า เมื่อไหร่กูจะหลุดออกจากจุดนี้สักทีวะ แต่ถ้าวันนี้ คุณกล้าเปลี่ยนวิธีใช้ เปลี่ยนจากซื้อความสุข มาเป็นซื้อความเร็ว เปลี่ยนจากซื้อเพื่อใช้ มาเป็นซื้อเพื่อสร้าง คุณจะไม่ใช่แค่คนที่หาเงินได้ แต่คุณจะกลายเป็นคนที่รู้ว่าต้องเอาเงินไปทำอะไร เพื่อให้มันหาเงินกลับมาให้คุณเอง นั่นแหละจุดเริ่มของคนที่โตแบบมีแกน โตแบบไม่ต้องเฝ้ารอ โตแบบไม่มีวันหันกลับไปเริ่มที่ศูนย์อีก เพราะคุณมีระบบที่คุณสร้างจากหมื่นแรกอยู่ในมือแล้ว เงินหมื่นมันไม่มีพลัง จนกว่าคุณจะใส่ทิศทางให้มัน หมื่นหนึ่งในมือคุณตอนนี้ อาจเป็นของธรรมดา หรืออาจกลายเป็นระบบเล็กๆที่หาเงินซ้ำให้คุณตลอดชีวิต มันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะเอามันไปจบที่บิลใบสุดท้าย หรือจะเอามันไปเริ่มกับอะไรที่ใหญ่กว่านั้น คุณเลือกเอง ถ้าคุณดูจนถึงตรงนี้ คุณไม่ได้ดูคลิปธรรมดา คุณแค่ยังไม่ได้ลงมือ แต่ผมเชื่อว่าไฟมันเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยน แค่หนึ่งก้าวเล็กๆจากตรงนี้ เอาสิ่งที่คุณรู้ไปใช้จริง ไม่ต้องรู้ให้ครบ แค่ขยับก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพราะสิ่งต่อไปที่จะมา มันไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ แต่มันคือเครื่องมือที่ใช้ได้จริง จากคนที่เดินเกมนี้ด้วยเท้าของตัวเองไม่ใช่แค่คำพูดบนกระดาษ